หนูจะหลับตรงนี้เหรอคะคนเก่งฮะบอกยายจ๋าสิ ฮะ จะหลับจริงๆเหรอ ตาปือแล้วเนี่ยแปลว่าหลับจริง หลับมุมเนี้ยนะ ไปหลับในกรงดีกว่าไหมลูกปะ เดี๋ยวยายจ๋าอุ้มไปหลับในกรงไปลูกปะ เดี๋ยวกลิ้งตกลงมามันไม่คุ้มกันนะลูก ตาลอยแล้วทุกคนตาลอยแล้วดูตา ตาลอยแล้ว ต้องเอาเข้ากรงอ่ะ เพราะว่าถ้ากลิ้งตกลงมาไม่คุ้ม ไปละไปละจะไปเฝ้าพระอินทร์ละ อ้าปากหวอละ อ้าปากหวอแล้วเนี่ย ไปเฝ้าพระอินทร์ละ ต้องย้ายไปไว้ในกรงค่ะทุกคน จับย้ายมาไว้ในกรงนะคะ เพราะว่า ในกรงเนี่ยยายจ๋าเอาผ้าออกหมดเลยเพราะว่ามันร้อนค่ะ ยายจ๋าไม่ได้เปิดแอร์นะทุกคนมันร้อน แต่ก็เอาพัดลมจ่อเขานะคะ เนี่ยเอาพัดลมจ่อเขาอยู่ตรงนี้นะคะพัดลมจ่อเขาอยู่ จ่อเขาที่กรงอยู่นะคะไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยเดี๋ยวดึกๆยายจ๋าค่อยเปิดแอร์ให้เขาค่ะ เพราะว่ามันร้อนไงแล้วเขาขนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ย้ายมาอยู่ในกรงแล้วจะได้หลับ เพราะว่าตะกี้ถ้าหลับมาแล้วเกิดกลิ้งตกเนี่ย วินาทีเดียวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เด็กเล็กเนี่ยพิการเลยนะคะ พิการทันที เดี๋ยวก็หลับค่ะ เอาเพื่อนไปนอนด้วยปะ เดี๋ยวก็หลับ ยายจ๋าปิดไฟให้สลัวสลัวนะคะจะได้หลับ กลิ้งไป 2-3 ทีเดี๋ยวก็หลับค่ะ เพราะยายจ๋าจับตัวมาจากตรงนั้น เป็นเด็กที่ตัวใหญ่นะคะแต่ว่าก็ต้วมเตี้ยมแหละไม่ค่อยแข็งแรง เนาะ ไหนให้ยายจ๋าดูซิมันคันอะไรคะมันคันอะไรคะให้ยายจ๋าดูซิมันคันอะไรคะลูก เคงได้แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวก็หลับค่ะเพราะตะกี้ผลอยมาแล้วรอบนึง ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องหลับไปพร้อมกับยายจ๋าเนาะยายจ๋าไม่หลับสิ ยายจ๋าต้องถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เขาน่ารักจริงๆนะทุกคน ใครจะเบื่อเขาลงเหรอเนาะ กิ้งไปกิ้งมาอยู่นั่นแหละ แต่งตัวเก่งเหลือเกิน คนอะไรก็ไม่รู้ ว่าจะไปหาซื้อตุ๊กตาให้ก็ยังไม่ได้ไปเลยยายจ๋า เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะหลับเมื่อไหร่แล้วกันนะคะทุกคน ยังดูคนนู้นคนนี้ ยายจ๋าไม่ได้เปิดไฟนะ เพราะว่าตรงนี้ยายจ๋าจะให้เขามืดๆแล้วเดี๋ยวให้เขาหลับ พอเปิดไฟแล้วเขาเห็นคนนู้นคนนี้ก็จะพานไม่หลับเอา หนีกล้องซะงั้นน่ะ หนีกล้อง หาเรื่องเล่นเนาะเด็กเนาะ หาเรื่องเล่นไปเรื่อยเลย นะ ของเล่นก็ไม่มีหาให้ อยู่กับยายจ๋านะลูกเอ้ย ไอ้พวกพี่ๆเนี่ยนะคะเอาไปกัดเล่นกัน มาขโมยไปกัดก็เลยเป็นรู ยายจ๋าก็เอาไปล้างแล้วเก็บมาให้ใหม่อีก ไอ้นี่ก็คือว่ามันอยู่เขาเรียกมันห้อยอยู่กับ คอนโดแมวยายจ๋าก็คอนโดมันพังยายจ๋าก็ไปเก็บมา เอามาให้เล่น ไม่ได้ไปซื้อหาแล้วค่ะ หลายนาทีก็ไม่หลับสักที มาดูไปก็แล้วกันนะคะใครอยากผ่านกดผ่านก็กดผ่านเถอะยายจ๋าเข้าใจ แต่ถ้าใครอยากดูจนหลับก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน มีของเล่นให้เล่นแค่นี้แหละลูกเอ้ยสงสารจัง เอา กิ้งตุบตับตุบตับเลย กระบะทรายค่ะ เดี๋ยวดูนะบทจะหลับก็น็อกเลย ไม่มีปี่มีขลุ่ย อย่างนโมเนี่ยเวลาเขาจะหลับเนี่ยเขาจะมีท่าทีนะคะเขาจะมีท่าทีแบบไม่อยากหลับฝืน จะค่อยๆแต่เจ้านี่คือว่าบทจะหลับไปเลยค่ะไม่ฟังอีลาค่าอีลม นอนแน่นิ่งไปเลย ต้องค่อยๆเลี้ยงแล้วก็ทำความเข้าใจอะนะคะนโมเนี่ยเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่ได้น่าจะ2อาทิตย์แล้วนะคะ ไม่เกิน2อาทิตย์เขาเข้าใจภาษามากนะคะ ก็เลยพูดอะไรเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง แต่น้องเนี่ยเราเลี้ยงมาก็เดือนกว่าเนาะเดือนกว่าๆเขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาเราแต่อย่างน้อยเนี่ยตอนเนี้ยคือบอกว่าห้ามออกจากกรงนะยายจ๋าจะเปิดไว้เนี่ยก็เปิดกรงไว้นะคะเปิดประตูกรงไว้ ก็ไม่มีออกนะคะเข้าใจว่าออกไม่ได้ นะคะ เถ้าแก่เนี้ยจะเข้าไปทำไมล่ะลูก ให้เขาเข้าไปหน่อยนะคะเถ้าแก่เนี้ย แม่บุญธรรมที่เลี้ยงน้ำมนต์นะคะเถ้าแก่เนี้ย หน้าอาจจะมองไม่เห็นเลย อ่ะออกมาแล้วค่ะ อ่ะไปไปลูกไป ขอดูน้องหน่อยหนึ่ง เขาไม่ได้ทำร้ายกันนะคะแม่ก็ไม่ห้ามนะคะจะไปห้ามเขาเพื่ออะไรนะคะเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเขาผิดอะไรเขาแค่เดินมาหา นะคะเราห้ามอะไรไม่ได้นะคะสงสารเขา ยายจ๋าเพิ่งจะชมหนูไปนี่เองนะคะว่าห้ามออกนะคะ ไม่ต้องตามพี่เขาเลยค่ะ เข้าบ้านค่ะลูก นะคะยายจ๋าเพิ่งชมหนูไปนี่เองนะ เลียมือใหญ่เข้าบ้านค่ะ แล้วก็เตรียมตัวนอนนะคะ ทุกคนกำลังรอดูหนูอยู่ว่าหนูจะนอนไหมหนูจะน็อกหรือเปล่า เวลากลางวันร้อนๆเนี่ยจะต้องเอาผ้าออกหมดเลยนะคะแล้วก็ให้นอนโล่งๆแบบนี้ เพราะว่ามันจะเย็นนะคะไม่งั้นถ้ามีผ้าแล้วมันจะร้อน แล้วกลางคืนค่อยว่ากันนะคะเปิดแอร์นอนแล้วทุกคนก็ว่ากันนะคะ เพราะกลางคืนเนี่ยแมวจะมารวมตัวนอนด้วยกันหมดเลยนะคะ ก็เปิดแอร์ได้ไม่เปลืองเนาะ แต่กลางวี่กลางวันอย่างเงี้ยเขาก็ไปเล่นไปซนกันนะคะ ยายจ๋าก็อยากจะรู้ว่าเขาหลับเมื่อไหร่เหมือนกันนะ ยายจ๋าก็อยากจะรู้นะ เนี่ย8 นาทีละ ทำท่าจะออกแล้วเนี่ยแต่ยายจ๋าจะตียายจ๋าจะเพี้ย20 ทีเลย เข้าใจไหม ยายจ๋าจะไม่รักเข้าใจไหม เรายังไม่เข้าใจหรอกเพราะว่ายายจ๋าไม่ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆเนาะ ยายจ๋าจะปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยแล้วไปเข่งเค้งปิดประตูที่จะเข่งเค้งไหมทุกคน ทุกคนดูนะว่าจะเข่งเค้งไหม ไปละทุกคนไปละ ไปละ แล้วร้องดูร้องทุกคนร้อง ร้องดู รู้จักร้องนะ รู้จักร้อง จะหลับอยู่แถวๆมุมนี้แน่ๆ ร้องค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตยาวนิดนึงนะคะเพื่อที่จะจับภาพว่าเมื่อไหร่เขาจะหลับ เอาละหาวละ หาวละ เอาละ ยายจ๋าต้องขอโทษนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ยาวนานมากเหลือเกินนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วย แต่ว่ายายจ๋าก็อยากจะรู้ว่าเขาจะใช้เวลาในการนอนหลับอีกครั้งเนี่ย กี่นาที นะคะ คราวนี้จะน็อกไปเลยไหมหรือยังไง เรามาดูกันนะคะ คาบเพื่อนไปไหนล่ะ คาบเพื่อนมาตรงนี้ละ สงสัยจะติดเพื่อนแล้วล่ะ ไม่หลับไม่นอน 12 นาทีแล้วทุกคน ใครดูไม่ไหวหรือว่ามีธุระอะไรข้ามได้เลยนะคะ แต่ว่ายายจ๋าก็อยากเอาลงไว้เขาเรียกว่าลงใน YouTube เป็นเพื่อเป็นความทรงจำด้วยนะคะว่า น้องจะหลับภายในกี่นาทีนะคะ ห่วงเล่นแค่ไหนอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะ ยายจ๋าก็อยากรู้พฤติกรรมของเขา จะพาน้องเข้าห้องน้ำด้วยมั้งเนี่ย ท่าทางจะติดเพื่อนแล้วจะติดเพื่อนแล้ว เอา พาเพื่อนเข้าห้องน้ำ พาเพื่อนเข้าห้องน้ำด้วย ข้าไปทำอะไร คาบออกมาอีก จะ15 นาทีแล้วนะคะเนี่ยยังไม่ยอมนอนเลย ยังไม่ยอมนอนเลยทุกคน ฆ่าเพื่อนไปอีกแล้ว เราก็แอบดูพฤติกรรมของเขาเนอะว่าเขาจะทำยังไงเนาะ เพื่อนหล่นไปแล้วเขาจะหยิบเพื่อนขึ้นมาไหมหรือจะยังไง เอายังไงดี จะหยิบเพื่อนมาไหม หยิบค่ะหยิบเพื่อน เอาลงไปกับเพื่อนด้วย ลงไปกับเพื่อนด้วย เดี๋ยวจ๋าถ่ายลำบากนะคะเพราะว่าอยู่ในกรงนะทุกคน เอายังไงกับชีวิต เอายังไงกับชีวิต เจ้าแก่เนี้ยนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แหย่เขาแหย่เขา เอามือแหย่เขา <laughs> เอามือแหย่เขาเขาวิ่งหนีแล้วค่ะเขาวิ่งหนีแล้ว เอามือแหย่เขา อ๋อแม่เขามาค่ะแม่เขามา แต่แม่เขาไม่อยู่กรงค่ะแม่เขาไม่ยอมอยู่กรง ถ้าจะหลับแล้วล่ะทุกคน17 นาที17 นาทีค่ะ17 นาที กลิ้งเป็นลูกขนุน ยายจ๋ากล่อมดีกว่า ยายจ๋ากล่อม มาหายายจ๋ามา โอ้ มา ยายจ๋าทรมานจิตใจลูกเหรอ โอ้ยายจ๋ากล่อมนะอ่ะ ยายจ๋ากล่อม นอนเล่นกับเพื่อนนะ โอ้ยายจ๋ากล่อมมา ใครทำหลานว่านะยายจ๋ากล่อมเกาพุงหมานะ เอ๋เอนะลูกนะ เอ๋เอลูก เอ๋เอลูก ยายจ๋ากล่อมดีกว่า ไม่หลับ เดี๋ยวขอกล่อมนะคะเดี๋ยวจะได้หลับ ยายจ๋านวดเท้าให้ หลับนะคนดี อ่ะกล่อมกล่อมอันนี้ยายจ๋ากล่อมจริงๆอ่ะยายจ๋ากล่อมจริงๆมาอยู่ผ้าถุงเน่า มาอยู่ผ้าถุงเน่าก็ได้ ยายจ๋ากล่อมก่อนนะคะทุกคน ถ้าจะหลับยากแล้วค่ะ ยายจ๋าต้องกล่อม ก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่ายายจ๋าต้องกล่อม ถ้าไม่กล่อมก็ไม่หลับ ตั้งกี่นาทีอะทุกคน 17-18 นาทีอะไม่ยอมหลับอะ ต้องเอามากล่อมกันที่ตรงเนี้ย แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะย้ายไปที่กรงจะตื่นหรือเปล่าด้วย กลัวจะย้ายไปที่กรงแล้วตื่นอ่ะ ก็ต้องยอมเมื่อยกันอย่างเงี้ย ดูเอาเถอะทุกคน ผ้าถุงแม่นี่พัดลมมันปลิวนะทุกคน คือต้องการให้หลานโดนพัดลมไง หลับปล่อยเลย หลับแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว ยายจ๋าต้องเอาไปใส่กรงไง ยายจ๋าจะได้ไปทำอย่างอื่น เราก็ต้องเตรียมป้อนยาให้กับ พี่ป้าน้าอาเขาอีก5คน ต้องไปเตรียมยาก่อน เป็นอันว่า กว่าจะหลับได้ยายจ๋าต้องกล่อมอย่างที่เห็นกันนะคะ กับผ้าถุงเน่าผืนนี้ ตัวแข็งทื่อๆเลย เดี๋ยวยายจ๋าต้องอุ้มไปที่กรงแล้วนะคะทุกคน ใช้เวลาเนี่ยกว่าจะหลับได้เกือบ20นาทีนะ ใครเบื่อผ่านไปก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าใครต้องการเห็นพฤติกรรมเขา การเติบโตของเขา การหลับนอนของเขา ก็ดูกันจนจบคลิปนะคะ แต่ยายจ๋าจะขอเอาเข้ากรงก่อนนะคะ คุณมารวย คุณมารวยมาตาม แต่ยายจ๋าเอาหลานเข้ากรงก่อนค่ะทุกคน